สวัสดีครับ สวัสดีครับผมป้าผมนะครับ ผมน้าต่องคนเมือง Channel นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะพามาดูอ่าสวิตช์ปิดเปิดไฟเลี้ยวนะครับ อันนี้อันเก่านะครับผม มีคนถามมาว่าอันเก่าใช้ได้ไหมถ้าเกิดเปลี่ยนดีเลย์แล้วเนี่ยผมจะมา test ให้ดูนะครับ ว่าอันเก่ามันสามารถใช้ได้ไหมครับ ใช้ได้หรือไม่นะครับเนาะมาเดี๋ยวผมมา test ให้ดูนะอันนี้อันเก่านะครับ พอดีอันใหม่ผมใส่ไปแล้วเดี๋ยวผมก็เอาทำมาทำคลิปย้อนหลังว่าสามารถใช้ได้ไหมเปิดเป็นไฟฉุกเฉินได้ไหมอะไรนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อ่านี้นะครับ อันนี้เปิดไฟเลี้ยวซ้ายขวาซ้ายขวานะครับ นี่เห็นไหมเปิดซ้ายขวาซ้ายขวาปกตินะครับ ดังปกตินะครับ แต่ว่ามันไม่มีไฟฉุกเฉินออกนะเห็นไหมฮะ สังเกตดูนะฮะ ปกติผมโยกไปซ้ายโยกไปขวามันก็จะเป็นไฟฉุกเฉินสามารถออกพร้อมกันได้นะครับ นี่เห็นไหมครับ คือสวิตช์เก่าไม่สามารถใช้กับดีเลย์ตัวนี้ได้นะครับ มาเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเอาออกแล้วเพื่อจะใส่สวิตช์สามทางไฟเลี้ยวสามทางตัวใหม่นะครับ นี่เห็นไหมฮะเพื่อผู้ชมเลยนะครับ ถามมานะครับว่ามันใช้ด้วยกันได้ไหม ผมก็จะทำให้ดูเนี่ยต้องถอดหรืออีหลอบโอ้โหนั่นไงเกือบไปแล้วไปแล้วเห็นไหมฮะ มันก็จะยากหน่อยตอนถอดนี้ฮะ มันจะทุลักทุเลหน่อยฮะเขาลื้อไฟหน้าออกนี่นะครับตอบร้อยละ มา นี่ไหมฮะ มันจะมีสัญลักษณ์นี่ซ้ายขวานะฮะเห็นไหมออกไหมนี่ไหมฮะ มันจะออกพร้อมกันเลยเห็นไหมครับ เพราะเมื่อกี้อันเก่าที่เราเปลี่ยนไปมันไม่ มันไม่ติดแบบนี้นะครับ เราเปิดซ้ายขวาอะไรเงี้ย มันจะไม่มีเป็นไฟฉุกเฉิน ไฟขอทางนะครับผม นี่เห็นไหมฮะ เราสังเกตดูดีนะ มันจะมีตัวสามเหลี่ยมอยู่ข้างๆนะครับผม เห็นไหม เนี่ยมันจะแตกต่างกันนะครับ คือสรุปคือตัวเก่าไม่สามารถใช้กับดีเลย์ตัวนี้ได้นะครับผม นะครับ นะ คือไขข้อสงสัยนะครับ ที่คนทักมาถามมานะครับ คือใช้ด้วยกันไม่ได้นะครับ แต่ไฟเลี้ยวเราเปิดได้ปกตินะ เห็นไหมฮะ นี่ ซ้ายขวา เห็นไหมครับ อืม นี่ เห็นไหมฮะ ปกตินะครับผม ถ้าเกิดใครไปลองใช้ดูยังไงก็ลองดูนะผมใช้ได้นะครับ บ๊ายบายครับ